สวัสดีครับวันนี้อยู่กับช่อง Basmee Channel อีกเช่นเคย วันนี้นะครับผมจะพามาดูงานว่าวนะครับ งานOXYGEN Narathiwat นะครับ นี่มีแบบเยอะมากนะครับ เป็นแบบว่าวนะครับ นี่มีทั้งม้าแล้วก็ยานอวกาศ แล้วก็ปลาโลมาแบบเนี้ยไปดูนู่นนู่นมีเต็มเลย ตอนนี้ผมอยู่หน้างานนะครับ อยู่ที่ประตูนี่ หน้างานคือใหญ่มาก แบบเป็นประวัติศาสตร์ได้เลยอ่ะแบบคนเยอะมาก แบบเต็มเลยอ่ะ จุดเช็คอินเอาไว้ถ่ายรูปอะไรแบบเนี้ยแบบเห็นข้างบนอะไรแบบเนี้ย นู่นว่าบูแลนะครับนี่และนี่ครับนี่เป็นแบบทำเสียงแบบเหมือนเสียงเครื่องบินวู้วู้แบบนี้นะครับเขากำลังผลิตอยู่นะครับ ตรงโน้นทำจากไม้ไผ่เลยนะครับ เป็นลายไทยลายโบราณโบราณนะครับ นี่เป็นลายยักษ์อะไรแบบนี้ครับ เฮ้ย ว่าวโคตรใหญ่เลย มีแพนด้านะครับ อันนี้ก็เป็นปลาวาฬนะครับ บรรยากาศเย็นมาก สวยมาก นี่เป็นวาฬหลังหลังค่อมนะครับ แล้วก็ข้างบนเนี่ยเป็นปลาคาร์ฟนะครับ ปลาปลาเพาะนะครับ ปลาเขาเรียกว่าปลาเพาะนะครับ ปลาคาร์ฟนะครับ ปลาคาร์ฟ เป็นปลาวาฬนะครับ นี่ปลาหมึกนะครับ ช้างก็มีคิดไม่ออกเลยว่าอันไหนสวยกว่าก็คือแบบสวยหมดเลยอ่ะ มีม้ายูนิคอร์นด้วยนะครับนั่นนะที่เยอะๆเนี่ยวัวนะ ว่าวเยอะมาก มีปลาครับนี่นั่นหมีแพนด้า นี่ อันนี้เป็นมุมหมีนะครับ ใครแบบชอบหมีอะไรหมีแพนด้าหรือหมีอะไรแบบเนี้ยสีนู่นเดี๋ยวเราเดินไปนิดนึงนะครับ แบบก็จะถึงโซนแบบของกินนะแบบนี้ยังมีโซนเวทีแบบเนี้ยเรือพายนะครับ เล่นได้นะครับ แบบเช่าอะไรแบบนี้นะครับ นี่ที่โซนอาหารเลยนะครับ นี่เป็นแบบการหันลมอะไรแบบเนี้ยนี่สามารถหมุนได้ด้วยนะครับ คือมีเยอะมากเดี๋ยวเดินไปดูเลยคือแบบตรงเนี้ยคือแบบคนเยอะมากเวลาผิวอะไรแบบนี้ มีร้านมากกว่าห้าสิบ ร้านนะครับ ร้านอาคูนะครับ ร้านอาหารทะเลนะครับ นี่ นี่นะครับ นี่บนเรือเลยนะครับ นี่ของโปรดของโปรดผมเลยนะครับแบบนี้ น้ำไมโลภูเขาไฟ ไมโลภูเขาไฟนะครับ นี่ ร้านเบอร์เกอร์เนื้อด้วยนะครับ นี่ มีหลายอย่างเลยนะครับ พวกลูกชิ้นปลาหมึกด้วยโอ้ ร้านซูชิสี่พี่น้องนะครับ นี่ นี่นะครับนี่นี่ผมเดินอยู่ร้านแปลกนะครับชื่อร้านชื่อว่าลิงกินกล้วยโคตรแปลกเลย เพราะว่าลิงก็ต้องกินกล้วยเลยกินอะไรอ่ะที่แปลกก็คือเขากินคู่กับเนี่ยกล้วยทอดแล้วก็ กินคู่กับไอติมนะครับเนี่ยนี่คือกำลังทอดกล้วยอยู่นะครับ นี่ เยิ้มๆเลยช็อกโกแลต นี่ นี่นะครับกล้วยเดี๋ยวผมลองชิมนะครับกล้วยแล้วก็กินกับไอติม อืมอร่อย
เนื้อแดดเดียวไหมครับ เนื้อหวาน
ข้าวขาวัวนะครับ มาลาดานะครับร้านดังเลยนะครับคือแบบคนเยอะมาก
ค่ะปิยพงษ์ยูโซฟค่ะ สลามอะลัยกุมจ้ะ คุณสลามค่ะ
ขายดีมากนี่ก็บังเอนะครับนี่บังเอ บังเอนะครับนี่ก็เป็นเป็นน้ำพริกมันปูนะครับนี่ของบังเอเลยครับนี่อร่อยมากเลยนะครับผมซื้อแล้วอันนี้ก็เป็นแบบ กุ้งดองแซลมอนดองอะไรแบบนี้ ข้าวเนื้อครับอันนี้ก็เป็นข้าวปลานะครับข้าวปลาซาบะนะครับนะครับแซลมอน เนื้ออะไรแบบนี้นะครับ คือร้านข้าวแกงนะครับนี่ร้านดังเหมือนกันนี่
ปลากาย
ไม่เป็นปลากายนะครับ
เป็นแกงเขียวหวานปลากรายที่ไม่ผสมแป้งนะคะตัวนี้เป็นปลากรายใส่มะเขือครับตัวนี้เป็นปลากรายใส่ยอดมะพร้าวอ่อนนะคะจะให้ความรู้สึกที่แตกต่างกันนะคะเราก็จะมีบริการเสริมเป็นเรื่องของเขียวหวานเนื้อและเขียวหวานไก่ด้วยครับ
เอาอะไรครับผม นี่เราชิมปลากายก่อนรสเด็ด ของเด็ดของดีภาคกลาง
อันนี้เป็นของดีภาคกลางนะคะ
จะมาลองชิมน้ำซุปนะครับนี่ หนึ่งสองสามบิสมิลลาห์ อือหือร้อน
ร้อนอ้าวร้อน
นะ
อืมเปิ้ลน้อย
ร้อนแต่อร่อย
อร่อยไหม
อร่อย
บางไม่บอกเลยว่าน้อง
ขอโทษขอโทษขอโทษ
มาจากนนทบุรีมาแจกอาชีพฟรีใช่ค่ะใครก็ตามที่ทานแล้วรู้สึกโดนใจอยากขายแบบบังโทรเลยนะคะที่เบอร์โทรศัพท์นี้นะคะบังให้อาชีพฟรีนะให้ชุดทำทุนด้วยนะคะผลิตภัณฑ์ของเราได้รับของอาเซียนนะคะ
เฟซมา ช่วยไหม
The Best Award เมื่อปี สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมาจากสภาสื่อมวลชนข่าวนะคะสภาสื่อมวลชนไทยนะเราไปสามารถหาบางหมวกแดงได้ที่ Facebook แกงเขียวหวานบางหมวกแดงได้อาชีพฟรีด้วยค่ะ
เนี่ยครับเป็นข้าวซอยนะครับเป็นร้านดังของกรุงเทพเลยนะครับนี่
แกงครับน้ำแกงข้าวซอย
นี่น้ำแกงนะคะ ครับร้านดังจากกรุงเทพเลยครับมาไกลมาก
ตังจ้า
เดี๋ยวผมจะให้ดูคืนนี้มีอะไรเซอร์ไพรส์แน่นอนแต่ผมยังไม่บอกแล้วกันนี่นะครับมีอาเกาะด้วยครับ อาเกาะ นี่โอ้โห นี่ นี่คือการทำนะครับ ว่องไวมากเลยนะครับนี่อาเกาะบางปูนะครับอาเกาะเนี่ยทำจากใบเตยนะครับก็เลยเป็นสีเขียวนี่เป็นอาหารพื้นบ้านของภาคใต้เลยนะครับ สดสดจากเตาเลยนะครับนี่คนเยอะมาก
ชื่อร้านต้นตำรับกระเพาะบางปูครับ
อืม
สาขาหลักอยู่ที่มัสยิดบางปู มัสยิดใหญ่
ตอนนี้ ดูบรรยากาศณตอนนี้เลยนะครับ ชมบรรยากาศ นั่ง มีผัดไทยด้วยนะครับมียำด้วยครับนี่อันนี้เป็นร้านชาชักอาลีบาบานะครับนี่ เป็นร้านชาชักนะครับแต่มีตะเกียงเหมือนอาลีบาบาเลยอะอลาดินอะเหมือนเนี่ยนี่โอ้โห ชาชักแบบ ลีลาเยอะมากโอ้ น่าจะมึนหัวหน้าดูเลยนะครับ โอ้นี่อีกรอบ
ค่อยเล่น
นี่ อันนี้ครับเป็น ไก่กอนและนะครับ
และนี่เป็นของได้รับรางวัลที่หนึ่งของเทศบาลปัตตานีด้วยมีโล่ครับ
เนี่ยครับได้รางวัลเทศบาลเมืองปัตตานีนะครับ
นี่ไง
แบบคนเยอะมากเลยนะครับโอ้โห ไม่เห็นพ่อค้าเลย
ร้านยียอ ไก่กอและ รามโกมุตปัตตานี
อยู่ที่รามโกมุตปัตตานีนะครับนี่ นี่เป็นร้านดังเลยนะครับ
ใช่
ร้านไก่ก็และร้านดียอเจ้าแรกของปัตตานีเจ้าเก่าและเจ้าดั้งเดิม ไม่ใส่สีไม่ใส่แป้งเก็บไว้ได้สามวันไม่เสีย เนี่ยมีหอยมีปลา มีมีทุกอย่างของของของไก่ มีทุกส่วนเลย มีข้างในมีปลา มีหอย
นี่นะครับวิธีการเอาบอลลูนขึ้นนะครับเขาเป่าลมกับเออพัดลมก่อนนะครับคือแบบเสียงดังเลยนะครับนี่ นี่นี่นี่พัดลม เนี่ยเขากำลังจะปล่อยแก๊สแล้วนะครับใหญ่มากเมื่อกี้แบบเออยังเล็กอยู่เลยปล่อยแก๊สแล้ว อุ้ย ปล่อยแก๊สปล่อยแก๊สอู้ อู้ ขึ้นแล้วขึ้นแล้วเริ่มขึ้นแล้ว อู้ขึ้นแล้ว อันนี้ อ๋ออันนี้เป็นปลาหมึกโอ้ ตอนนี้ผมแบบไม่รู้เรื่องอะไรเลยจะพูดก็ไม่ได้เพราะอึ้งอยู่อ่ะ กำลังอึ้งอยู่พูดอีกอันอีกอันอีกอันอันอีกอันมาดูมาดูมาดู โอ้โหเร็วมากโอ้อีกอันคือแบบเร็วมาก ยังไม่ถึงหนึ่งนาทีเลยตอนนี้ถึงผมไม่อึ้งตอนตอนที่ผมไม่ไม่พูดเนี่ยก็คือผมอึ้งอยู่นะครับนี่นะครับสะใภ้ของผมก็คือบอลลูนนั่นเองนี่เยอะมากดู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  เยอะมาก ไม่มันไม่กลัวนะมันดูแบบไฟร้อนใช่ไหมแต่ความจริงไม่ร้อนเลยแบบเดี๋ยวเราไป อยู่ที่หน้าเวทีนะครับดูการแสดงอะไรแบบนี้ครับไปกันเลยเนี่ยครับเขาร้องเพลงคนที่ร้องเพลงชื่อว่าคามาส นะครับนักร้องชื่อว่าคามานะครับนู่นดูได้เลย นี่นะครับผมรู้ว่าเพลงนี้คือเพลงของเขา ผมติดตามมาก่อน ผมชอบดูมาก และ ในวันนี้เรายินดี ก็งานนี้นะครับเป็นงานOXYGEN Narathiwat นะครับ มีถึงวันที่ สิบสาม ถึงวันที่ สิบเจ็ด นะครับ แต่คลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ให้ช่องผมด้วยครับ จะได้คลิปใหม่ของผม บ๊ายบาย